กบยางคิงฟร็อกครับ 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 ล้างน้ำก่อน นี่ครับ กัดนี่เลยกบยางคิงฟร็อกครับ โอ้โห กับปลาช่อนเขื่อนศรีครับ นี่ ไซส์สวยเลย ลากกระช้าเนียนๆครับมีตัวเป็นโดนฝากไว้ด้วยครับกบยางคิงฟร็อกครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับ กบยางคิงฟร็อกครับ นี่ครับ กัดนี่เลยกบยางคิงฟร็อกครับ กับปลาช่อนเขื่อนศรีนะครับ นี่ดูสายป่า น่าจะมีไซส์โลครับตัวอ้วนตับเลย ลากเนียนครับตามมาจุ๊บเลย ฝากไว้ด้วยครับกบยางคิงฟร็อกครับ จะถ่ายภาพนิ่งครับ กบยางคิงฟร็อกครับ นี่ครับปลาช่อน สวยเลย กัดนี่เลยจ้ะกบยางคิงฟร็อกครับ เป็นปลาช่อนเขื่อนศรีนะครับดูสายปลากัน ปลาก็นี่ครับ ประมาณหกขีดเจ็ดขีดครับ ลากช้าครับตามมากัด ฝากด้วยครับกบยางคิงฟร็อกครับ ถ่ายภาพนิ่ง กบยางคิงฟร็อกครับ เอา นี่ครับ แบบนี้เลยซูมเข้ามากบยางคิงฟร็อกครับ กับปลาช่อนเขื่อนศรีครับ ลากมาช้าๆครับ สายค้างกอไผ่ด้วย <laughs> ก็เลยวัดสวนเลยมาหลุดกลางทางครับ ฝากด้วยครับกบยางคิงฟร็อกครับจะถ่ายภาพนิ่งครับ เอ้ย กัดแล้วหลุดมือฝั่งครับ แมวมาก เช็ดเล่นหน่อย นี่ครับ กับปลาช่อนเขื่อนศรีครับ ได้คิงฟร็อกเลย วัดขึ้นมาแล้วครับ หลุดพอดี ฝากไว้ด้วยครับ กบยางคิงฟร็อกครับ กับปลาช่อนเขื่อนศรี ถ่ายภาพนิ่งครับ